ครับวันนี้จะมารีวิวคู่มือซ่อมรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์และก็รถบรรทุกนะครับ ในแฟลชไดรฟ์ที่ผมส่งให้จะเป็นแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้แบบนี้ครับเป็นแฟลชไดรฟ์32 กิกนะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เปิด แฟลชไดรฟ์ขึ้นมาเลยครับ ในแฟลชไดรฟ์32 กิกผมจะลงไปให้เต็มให้ลงไปให้เต็มเลยนะครับ จะไม่เหลือพื้นที่ว่างเลยครับ เดี๋ยวไปดูพาไปดูเครื่องมือซ่อมรถยนต์ก่อนเลยครับ เห็นได้ว่ามีเยอะมากนะครับไฟรถยนต์ เดี๋ยววันนี้ไปดูวงจรไฟ 1.9 คลิกเข้าไป กด F11 ให้เต็มจอ แล้วก็เลื่อนดูกันเลยนะครับ ภายในไฟล์จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ จะบอกสีสายไฟบอกรายละเอียดกล่อง ECU กล่องปลั๊กพ่วงกล่องอะไร บอกหมดนะครับ ภายในเครื่องยนต์ อันนี้ระบบไฟ 1.9 ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอไปดูเครื่องยนต์พวก 1KD 2KD ต่อ ถ้าไม่หาไม่เจอก็พิมพ์เอาก็ได้นะครับ พิมพ์1ไปมันก็ขึ้นเนี่ยครับ เครื่องยนต์ 1KD 1KD อยู่ไหน1KD นี่ข้อมูลซ่อมวีโก้ 1KD นะครับนี่สารบัญ กลไกเครื่องยนต์หล่อเย็นระบบหล่อลื่น ในไฟล์เครื่องยนต์นี่ก็จะมีบอกพวก เกี่ยวกับค่าแรงขัน การตั้งวาล์วชิ้นส่วนเครื่องยนต์ การประกอบเครื่องยนต์ การประกอบเทอร์โบ การทำเพลาซ่อมเกียร์ ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ ในไฟล์นี้ไฟล์เดียวก็จะมีประมาณ250หน้าครับ นี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูมอเตอร์ไซค์ครับ เข้าไปที่เดิม เครื่องมือซ่อม มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยววันนี้ไปดูตัวอย่างของ110กันนะครับ พิมพ์เข้าไปเลย110พิมพ์ช่องค้นหาข้างๆเนี่ยครับ เห็นไหมขึ้นมาแล้วคู่มือซ่อมเวฟ110i F11 หน่อย รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับของมอเตอร์ไซค์ ก็จะมีบอกสารบัญก็ตามนี้ครับ ของมอเตอร์ไซค์จะค่อนข้างครบนะครับระบบไฟมันจะรวมพวกเครื่องยนต์พวกจะรวมอยู่ในไฟล์เดียวเลยครับ พวกการช็อตขั้วการวิเคราะห์ปัญหาจะอยู่ในไฟล์เดียวเลยครับ รายละเอียดมัน ค่อนข้างน้อยครับไม่เหมือนพวกรถยนต์ รถยนต์รายละเอียดมันเยอะเลยต้อง แยกไฟล์ครับแยกไฟล์แยกไฟล์กันไม่งั้นมัน จำนวนหน้ามันจะเยอะเกิน เวลาหามันจะหาค่อนข้างยากครับ ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ในชุดของเราจะได้ประมาณ600กว่ารุ่นนะครับซื้อแบบแฟลชไดรฟ์ราคา799จะแถมแบบ Gmail ให้ด้วยนะครับเพื่อเอาไว้อัปเดตในอนาคต เราจะมีแบบอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ลืมรถบรรทุกเดี๋ยวตัวอย่างรถบรรทุกก่อน ระบบไฟ เอาอะไรดี ซ่อมเกียร์ก่อน อันนี้ซ่อมเกียร์ ไฟล์หลักของเราจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษก็จะมีปนปะปนบ้างครับแต่เป็นส่วนน้อย ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ